สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิพา มาหาอยู่หากินลองเบิงนะครับ หลังจากฝนตก หลายมือติดต่อกันบ่ได้กรีดยางเนาะพี่น้อง สำหรับไม้ก็ด้านหลังผมเนี่ยครับ มื้อนี้สิใส่ เหงียลูกออดหรือว่าเหงียหวกบ้านเฮานะครับ มาสิพาลองเบิงพี่น้อง นี่ครับสำหรับไม้ก็อยู่หน้าเจ้าของนะครับ ท่วมหมดละพี่น้องปีนี้นะครับ นะครับเขาก็เห็นแต่ยอดบาง หมองก็ท่วมหมดแล้วครับครับ เงียหัวมือนี้นะครับ ไปพี่น้องมือนี้ก็ช่วงนี้ก็สี่โมงกว่าๆนะครับ สิพา ใส่ เงียหัว ใส่เงียลอยลองเบิงนะครับ ไปพี่น้อง ติดตามนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็มือแรงจังสิ พามายาม เนาะพี่น้อง ใส่บ่ทันแล้วอยู่พี่น้องฝนไหล ฟ้าห้อง ได้แล้วครับ หนึ่งตัว นี่พี่น้องหมันหมันครับมื้อนี้หมันตัวแรกแห้งหมันนะครับ นี่ครับ ใส่บ่ทันแล้วอยู่ ฝนไหลแล้ว แค่นี้ก่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง พยายามเบ็ดนั่นสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ครับอย่าหวกกับของ ครับ เบิ่งดู หลังแรกบ่ถือหลังสองพี่น้อง หึหึ หึ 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 ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว โอ้ตัวบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดก็เอา ครับนับหนึ่งคือกันนะครับ <laughs> ไป เสร็จแล้วพี่น้อง หนึ่งแล้ว เบ็ดต่ออีกครับ ถึกแล้วพี่น้องพี่น้อง ถึกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง ชึบ นี่ครับ พี่น้อง ใส่บึกเลยตัวนี้ นี่ครับ อู้ เครื่องโล่ได้ครับเครื่องโล่ได้ เพิ่งเอาพี่น้อง หมันหมันหมันมือนี่หมัน เอาขออนุญาตป่าใส่ของกันครับ ไปไปต่ออีกพี่น้อง หลังต่อไป เป็นจากไหนนอ สองหลังอยู่นี่ เอาบ่ร้อน บ่ถึก ไป ไปต่อหลังไหมพี่น้อง สวัสดีครับ รอบเช้าเนาะพี่น้อง ถ้า หาอยู่หากินยามเบ็ด เก็บเบ็ดรอบเช้านะครับ รอบเช้านี้มาลุ้นกันจะได้จักแต้ม นี่ได้สองแล้วนะครับในของได้สองแต้มแล้ว บ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เมื่อคืนก็ใส่ไฟหัว สีแดงนะครับมันก็เลยภาพบ่ชัด รอบเช้ามาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับมาสิได้จักแต้ม ไปพี่น้อง ไป หายางยามนะครับ เอา หลังนี้นี่เป็นจังไดนี่พี่น้อง เอาหลังหนึ่งคือ จม หลังนี้บ่ถือก เอารอลุ้นหลังนี้เด้อนี่พี่น้อง ถือกอีหยังนี่พี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่ครับนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับอึ๊บ อึ๊บ อ่า <coughs> เอา มันหมานพี่น้องมันหมาน นี่ครับ คลิปนี้ คลิปหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง นี่ครับ ประมาณ หาขีดคือเก่าครับหาขีดหาขีดรุ่นนี้ นะครับ หาขีดคือเก่า เอาเตรียมใส่ของ นะครับ หาขีดได้อยู่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ นะครับนี่ พี่น้อง เสร็จแล้วครับ ลงโอ่งไว้แล้วนะครับพอได้อยากได้กิน นะครับใส่โอ่งไว้แล้ว ตัวใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง อยากหากิน ครับมันๆครับ ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมือหลังที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ สวัสดีครับ